สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับอัปเดตผลบอลผลบอลอัปเดต by จันตองนะครับ วันนี้ มาพบกับอัปเดตผลบอลในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ มาเริ่มกันที่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ คู่แรกนะครับอาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผลปรากฏว่าอาร์เซนอลนะครับชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยอาร์เซนอล ได้ประตูจาก ทาวเลสนะครับนาทีที่ สาม แล้วก็ ชาก้านาทีที่ สามสิบสอง นะครับ นำก่อน สองศูนย์ แล้วก็ แมนยูมาได้ประตูตีไข่แตกในนาทีที่ สามสิบสี่ จากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แล้วก็ อาร์เซนอลนะครับมาได้ประตูปิดท้ายลูก ยิงไกลสวยมากเลยนะครับจาก กรานิตชาก้านะครับนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ผลก็ทำให้ แมนยูนะครับไปเยือนอาร์เซนอลก็แพ้ไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูคู่ต่อมานะครับนอริชซิตี้นะครับเปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อสามนะครับ นิวคาสเซิลช่วงนี้กำลังมานะครับนิวคาสเซิลก็ได้ประตูนำจากโจนิตันสองสองลูกเลยนะครับนาทีที่ สามสิบห้า แล้วก็ สี่สิบเอ็ด แล้วก็ บูโน่เจเนเรสเกมเรสนะครับนาทีที่ สี่สิบเก้า นะครับ คู่ต่อมานะครับมาดูแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจ่าฝูงนะครับ อาทิตย์นี้เตะก่อนลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับคู่นี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับเพราะว่า ห่างกันเหลือเกินนะครับอาทิตย์แล้วก็เจอไป แปดศูนย์ นะครับ วัตฟอร์ด โหดมากเลยนะครับ ซิตี้ก็ได้ประตู ขึ้นนำจากกาเบรียลเคซุส สองประตูนะครับนาทีที่สี่แล้วก็ยี่สิบสามนะครับ หลังจากนั้นวัตฟอร์ดเหมือนจะกลับมานะครับตีไข่แตกได้นาทีที่ยี่สิบแปดนะครับจากกัมมาล่านะครับ แต่ว่าก็โรดี้นะครับมันซัดไกลนาทีที่สามสิบสี่นะครับแล้วก็ กาเบรียลเอซุสนะครับมายิง สองประตูนะครับเป็นจุดโทษนาทีที่สิบเก้า หนึ่งประตูแล้วก็ห้าสิบสาม หนึ่งประตูนะครับ กาเบรียล เจซุสเป็น มายิงแฮตทริกครั้งแรกในชีวิตในพรีเมียร์ลีกได้ในนัดนี้นะครับซัดคนเดียวไปสี่ประตูเลยนะครับทำให้ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่ต่อมานะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเสมอกับแอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อศูนย์และก็ คู่ปิดท้ายนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ครับผมมาดูสรุปตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับ อันดับหนึ่งตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเตะไปแล้ว สามสิบสาม นัด แปดสิบ คะแนนนะครับลิเวอร์พูลจะเตะคืนนี้นะครับเตะน้อยกว่า หนึ่ง นัด สามสิบสอง มี เจ็ดสิบหก คะแนน แล้วก็เชลซี สามสิบเอ็ด นัด หกสิบสอง คะแนน อาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนนี้ชนะก็ขยับขึ้นมาอยู่ top four อย่างเต็มตัวแล้ว สามสิบสาม นัดมีอยู่ หกสิบ คะแนน เพราะว่า ฮอตแนมฮอตสเปอร์นะครับเตะเท่ากันแต่ไปเสมอนะครับ ทำให้แต้มน้อยกว่าอาร์เซนอลสองแต้ม ตอนนี้ก็มี ห้าสิบแปด แต้มนะครับ สูสีนะครับ top four แล้วก็แมนยูนะครับเตะมากกว่าเพื่อนนะครับมี ห้าสิบสี่ แต้มนะครับ คงจะยากหน่อยนะครับ และหลายคนก็บ่นอุบนะครับ โดยเฉพาะแฟนแมนยูเมื่อคืนถ้าเล่นอย่างนี้คงจะได้ไม่ได้ไปเตะแม้กระทั่งยูโรป้านะครับ ก็มาดูท้ายตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับ ก็นอริชนะครับ สามสิบสาม แต้มมี ยี่สิบเอ็ด แต้ม แล้วก็วัตฟอร์ดนะครับ สามสิบสาม นัด ยี่สิบสอง แต้มเบอร์นลีย์สามสิบสอง นัดมี ยี่สิบแปด แต้ม เอเวอร์ตัน สามสิบเอ็ด นัดมี ยี่สิบเก้า แต้มนะครับ ก็ลีดนะครับ สามสิบสอง นัดมี สามสิบสาม แต้ม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็ยังสูสีกันนะครับ โดยเฉพาะ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก เนี่ยฮะ ดูยังดูไม่ออกนะครับเราดูกันจนจบฤดูกาลนะครับ โอเคครับ ข้ามมาดูทางฝั่งของบุนเดสลีกานะครับลาลิกาสเปนนะครับโทษนะครับลาลิกาสเปนสัปดาห์นี้มีบอลถ้วยเตะโกปาเดเลคู่เดียวนะครับ ก็คือเบติสนะครับ เปิดบ้านเสมอกับวาเลนเซียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและก็มาชนะจุดโทษไปห้าประตูต่อสี่นะครับ ขอโทษนะครับบอลถ้วยของสเปนผมไม่ได้ติดตามนะครับว่าใครเข้ารอบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ก็มาดูตารางคะแนนของลาลิกาสเปนกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะหลีกทางให้กับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มาดริดกับเบเยเรลนะครับ โอ้โหได้พักมาเต็มๆนะฮะอาทิตย์นี้ไม่ได้แข่งนะ จะรอแข่งแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นะครับแล้วมาดริดนะครับ ตารางคะแนนนะครับ สามสิบสาม นัดมี เจ็ดสิบแปด แต้มตามด้วยบาร์เซโลนา สามสิบสอง นัดมี หกสิบสาม แต้ม แล้วก็เซบีย่า สามสิบสาม นัดมี หกสิบสาม แต้ม แอตมาดริด สามสิบสาม นัด หกสิบเอ็ด แต้ม แล้วก็เบติส สามสิบสาม นัดมี ห้าสิบเจ็ด แต้มเรอัลโซซิดาด สามสิบสาม นัดมี ห้าสิบห้า แต้มนะครับ แล้วก็บาเยเรลนะครับอยู่ที่ เจ็ด นะครับ สามสิบสาม นัดมี ห้าสิบสอง แต้มนะครับ มาดูท้ายตารางกันนิดนึงนะครับอาราเบส สามสิบสาม นัด ยี่สิบห้า แต้มเท่ากับเลบันเต้นะครับ กานาดานะครับ สามสิบสาม นัดมี สามสิบ แต้ม ทาดิส สามสิบสาม นัด สามสิบเอ็ด และก็มายังกา สามสิบสาม นัดมี สามสิบสอง แต้ม เคตาเฟ่ สามสิบสาม นัด สามสิบห้า เบริยากันลาโยนะครับ สามสิบสอง นัด สามสิบเจ็ด อาเซ่ สามสิบสาม นัด สามสิบแปด โอ้แล้วท้ายตารางก็สูสีนะครับ ก็ไม่รู้ใครจะตกทีมนะครับ โดยเฉพาะทีมสุดท้ายทีมที่สามนะครับ ครับผมเข้ามาดูทางฝั่งของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ คู่แรกนะครับคอยเทอร์ฟิสนะครับแพ้ให้กับเลเวนโกกุเซนไป หนึ่งประตูต่อสี่นะครับบูไฟบวกนะครับเปิดบ้านเสมอกับเบนเชนกับบัตรไปสามประตูต่อสามไลซิกนะครับเปิดบ้านแพ้กับยูเนียนเบอร์ลินไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับคู่นี้พีพีทีวีถ่ายทอดสด แล้วก็โคโลนนะครับเปิดบ้านแพ้กับเบลเฟลไปสามประตูต่อหนึ่งไอ้ทั้งแฟตเฟสเสมอกับ ฮอฟเฟนไฮไปสองประตูต่อสองและก็คู่บิ๊กแมตช์นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับสุดมันนะครับเมื่อคืนนี้ ถ่ายทอดสดจาก พี พี ที วี นะครับ ครับมาดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับสำหรับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดมีเจ็ดสิบห้าคะแนนตามมาด้วยดอร์ทมุนด์นะครับแข่งเท่ากันนะครับสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่หกสิบสามคะแนน เลเวอร์คูเซ่น ไลซิกวบวก พวกนี้แข่งเท่ากันหมดเลยนะครับเลเวอร์คูเซ่นก็มีห้าสิบห้าแต้ม ไลซิกห้าสิบสี่แล้วก็วบบวกห้าสิบสองแต้มนะครับ ก็อันดับ top four ก็ยังแย่งกันมันนะครับสำหรับ บุนเดสลีกาเยอรมันค่า มาดูท้ายตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับกอยเทอร์ฟิสก็สามสิบเอ็ดนัดมีสิบเจ็ดแต้มน่าจะไป อาร์เมเนีย เบลเฟลนะครับสามสิบเอ็ดนัดมียี่สิบหกแต้มสตุตการ์ดนะครับสามสิบนัด ยี่สิบแปดแล้วก็ เอท่าเบอร์ลินเอาส์บวก โบคุม พวกนี้ฮะก็ สูสีกันนะครับสำหรับอีกทีมนะครับ ที่จะตกชั้นนะครับสองสองทีมนะเอ่อ อีกทีมไปเพย์ออฟก่อนนะครับสำหรับบอลเยอรมันจะเอาตกชั้นชัวร์สองทีมนะครับแล้วก็อันดับสิบหกนี่ไป เยอรมันเอ้ยโทษที ไปเพย์ออฟ โทษทีนะครับ ข้ามมาดูทางฝั่งของกาโซซิเรียอิตาลีนะครับ คู่แรกนะครับเวเนเซียนะครับเปิดบ้านแพ้กับอัตแลนตาไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ โตริโน่นะครับเปิดบ้านแพ้กับสเปเอชนะสเปเชียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านเอาชนะโรม่าไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็ เวโรนาเสมอกับซามโดเรียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับข้ามมาดูตารางคะแนน กาโซซิเรียอิตาลีกันนิดนึงนะครับ อินเตอร์มิลานนะครับสามสิบสามนัด มีเจ็ดสิบสองแต้มเอซีมิลานสามสิบสามนัดเจ็ดสิบเอ็ดแต้ม นาโปลีสามสิบสามนัดมีหกสิบเจ็ดแต้มโอ้โหสูสีมากเลยนะครับการแย่งแชมป์ของ กาโซซิเรียอิตาลีปีนี้นะครับสูสีพอๆกับบุญ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับตามกันอยู่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับ ก็มาดูท้ายตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับ เวเนเซียนะครับสามสิบสามนัดมียี่สิบสองแต้มเจนัวสามสิบสามนัดยี่สิบสองแต้มแล้วก็ ซาแลนิตาน่านะครับสามสิบสองนัดมียี่สิบสองแต้มแล้วก็ กายาลี่สามสิบสามนัดยี่สิบแปดแต้มนะครับค่อนข้างห่างนะครับ สามทีมสุดท้ายนี่โอ้โหทำแบบนี้คงจะตกชั้นนะครับถ้าไม่ เร่งเครื่องใน ห้าหกนัดสุดท้ายนี้นะครับ ครับผม ข้ามมาดูทางฝั่งของผลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับลียงนะเปิดบ้านเอาชนะ มองปริเย่ไปห้าประตูต่อสองนะครับแล้วก็เซงเอเตียนะครับเปิดบ้านแพ้กับโมนาโกไป หนึ่งประตูต่อสี่แล้วก็คู่ดึกนะครับเปเช่นะครับเปิดบ้านเสมอกับล่องไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับสำหรับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เปเช่นะครับสามสิบสี่นัดเจ็ดสิบแปดแต้ม ก็คงจะชัวร์แล้วครับแชมป์ มาเซลนะครับสามสิบสามนัดมีหกสิบสองแต้มแล้วก็ โมนาโคสามสิบสี่นัดมีห้าสิบเก้า แลนส์ กับสตาร์บุกสามสิบสามนัดเตะเท่ากันแล้วก็แต้มเท่ากันนะครับ top four ก็ยัง ดูลุ้นกันอย่างสุดมันอยู่นะครับสำหรับลีกของฝรั่งเศสมาดู ท้ายตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับแมตช์นะครับสามสิบสามนัดมียี่สิบสี่แต้มบอกโดสามสิบสามนัดยี่สิบเจ็ดแต้มแล้วก็แซงเตียนสามสิบสี่นัดมีสามสิบเอ็ดแต้มนะครับ ก็ ทีมที่จะไปเพลย์ออฟทีมที่สิบแปดเนี่ยนะครับ อันดับสิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า ถึงสิบสี่เลยนะครับสูสีกันมากนะครับ มาดูกันแล้วกันนะครับว่าใครจะ ตกชั้นกันบ้างนะครับครับผมและนี่ก็เป็น อัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by อาจารย์ต๋องนะครับสำหรับ คืนวันเสาร์ที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ก็ติดตามกัน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูโปรแกรมให้นิดนึงนะครับฟุตบอลคืนนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ดูไล่กันตามเวลาเลยนะครับตั้งแต่ สิบหกนาฬิกานะครับเป็นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ กวางโจวพบกับอุนซานชุนำดากอนพบกับ เมลเบิร์นซิตี้อุระวะพบกับแดกูยะโฮพบกับฟอนตาเล่ ลานซิตี้พบกับซานตง และก็ยูไนเต็ดซิตี้พบกับ บี จี ปทุมนะครับ ไทยลีกหนึ่งมีสุพรรณบุรีพบกับสมุทรปราการและก็เมืองทองพบกับแบงคอกนะครับ สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไบรตันนะครับจะเปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันและก็ คู่ น่าจะมันอีกคู่หนึ่งก็คือเชลซีนะครับจะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮม เบอร์ลี่จะเปิดบ้านพบกับบูฟและก็ คู่ปิดท้ายนะครับลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้าน พบกับเอเวอร์ตันมาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะตาม แมนซิตี้เหลือหนึ่งแต้มหรือว่าจะ ผลจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับลาลิก้าสเปนมีคู่เดียวนะครับลาลิกาบาร์เซโลนานะครับ จะเปิดบ้านพบกับราโยเบกาโนตอนตีสองนะครับ <coughs> กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเซริตาน่านะครับ เจอกับฟิออโบโลญญาพบกับอูดิเนเซ่เอมโปลีพบกับนาโปลีเจนัวพบกับกายาลีและก็ ลาซิโอพบกับเอซีมิลานคู่นี้มีผลต่อ หัวตารางลุ้นแชมป์นะครับ ลีกเอิงก็แลนพบกับ ออริยองเกลมองฟุตพบกับอองเซ่ เอฟซีแมทพบกับแบรสน้องพบกับบอกโดนิสพบกับทรัวริวส์พบกับสตาร์บุกแลงพบกับ โอลิมปิกมาเซและก็ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโบคุมพบกับอัลบวกแซนทาเบอร์ลินพบกับสตุตการ์ดนะครับ นี่ก็คือ ฟุตบอลโปรแกรมสำหรับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ ท่านใดชอบคู่ไหนก็ติดตามกันได้นะครับคู่นี้แล้วพบกันใหม่สำหรับผลบอลในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ